โอเคครับ คลิปวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบทั้ง 2 รุ่นนะครับ ซ้ายมือผมจะเป็นรุ่น Ultimate นะ ส่วนขวามือจะเป็น Elegant Smart นะครับผม คือตัวท็อปกับรองท็อปเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผม ไปดูกันเลย โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับปลื้มอีซูซุแล้วนะครับผมวันนี้ปลื้มพามาชมทั้ง 2 รุ่นนะซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรุ่น Ultimate 1.9 นะครับผมส่วนขวามือจะเป็นรุ่น Elegant Smart 1.9 นะครับผม หลายๆท่านเนี่ยสอบถามมาว่าความแตกต่างระหว่างตัวท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับวันนี้ปลื้มจะมาคลายความสงสัยเลยนะว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างเลยโอเคครับต่อมาให้มาดูในเรื่องของราคาก่อนเลยแล้วกันครับผมแตกต่างกันเท่าไหร่บ้างนะครับผมตัว Ultimate เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,474,000 บาทนะครับผมส่วน Elegant Smart เนี่ย 1.9 เริ่มต้นที่ 1,364,000 บาทนะครับผมตัวเลขต่างกันเนี่ยประมาณ 110,000 บาทนะครับผมแล้วแต่นะว่าชอบแบบไหนรุ่นไหนนะครับตัวท็อปก็ออปชันครบส่วนตัวนี้ก็ตัดฟังก์ชันบางส่วนออกไปนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเราดูไม่ออกเลยนะว่าใครเป็นตัวท็อปหรือว่าใครเป็นตัวรองนะครับผม ไฟหน้า LED ได้มาเหมือนกันนะครับผม Daylight ได้มาเหมือนกันนะอีกจุดหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมตัว Elegant Smart ก็ได้มาเหมือนกันนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับผมซึ่งรุ่นพี่อย่าง Ultimate เนี่ยก็ได้ครบอยู่แล้วนะครับผมเซ็นเซอร์ 4 จุด หน้า 4 จุดหลัง 4 จุดได้ครบเลยนะแล้วก็ ในส่วนของไฟตัดหมอก LED ก็ได้มาเหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนะไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับผมได้ครบกันทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เพิ่งพามาดูเนี่ยจะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทตัวนี้ เรามาชมกันใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ ฝั่งขวามือแล้วกันเนาะขวามือของผู้ชมนะครับจะเป็นกุญแจของตัว Ultimate กดให้ดูก่อนทีนึง ปิ๊กปิ๊ก ส่วนฝั่งนี้จะเป็นกุญแจของ Elegant Smart นะครับ นี่ ความแตกต่างของกุญแจเนี่ยจุดแรกก่อนเลยนะครับผมตัว Ultimate เนี่ยจะมีระบบสตาร์ทจากรีโมทนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดู กดล็อกหนึ่งครั้ง กดแช่ไว้เลยประมาณ7วินะครับตัวนี้ นี่เป็นไง อันนี้จะเป็นออปชันเสริมขึ้นมานะครับที่ตัว Ultimate ได้นะครับในกุญแจรีโมทนี้นะครับผมส่วน Elegant Smart นะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีสตาร์ทรีโมทนะ แต่ว่าก็ยังได้กุญแจเป็น keyless เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกรถได้เหมือนกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดฝาท้ายก็ได้มาเหมือนกันนะครับทั้ง2รุ่นนี้นะก็แล้วแต่คนชอบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันในส่วนของ Start Remote เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเวลาเราแบบว่าไปจอดรถตากแดดไว้เนี่ยกินข้าวหรือว่าอะไรเนี่ยเราขึ้นมาที่รถจะได้เย็นสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ให้รถมาสตาร์ทวอร์มเครื่องรอไปก่อนนะครับ โอเค มาอีกจุดหนึ่งนะครับผมด้านข้างกันเลยนะคันนี้ ออกมาเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับผมล้อเดิมเนี่ยจะเป็นขนาด 18 นิ้วลายใบพัดนะครับ ความแตกต่างเนี่ยรุ่น Ultimate เนี่ยจะได้เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับยางอยู่ที่ 265 50 ขอบ 20 นะครับผมแน่นอนว่าได้สมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับ ขนาดยางกว้างขึ้นสูงขึ้น แก้มสูงขึ้นนะครับผมมีฐานล้อที่กว้างขึ้น เวลาเข้าโค้งสมรรถนะยิ่งดีขึ้นเลยนะ ส่วน 18 นิ้วเนี่ยจะเน้นไปทางความนุ่มนวลมากกว่านะผมเป็นล้อขนาด 18 นิ้วสเปคยาง 265 60 ขอบ 18 นะครับผมก็ราคาก็ต่างกันครับ แน่นอนว่าเปลี่ยนเส้นต่อไปของตัว 20 เนี่ยจะแพงกว่าอยู่แล้วเนาะส่วน 18 เนี่ยก็อยู่สักประมาณเส้นต่อไปอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทก็ยังถูกกว่าอยู่ดีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ 20 ก็จะข้อเสียเรื่องความกระด้าง 18 ก็ได้ความนุ่มนวลสมรรถนะก็คือพอๆกันนะแต่ที่ปื้มลองเทียบดูนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะ ตัวนี้ต่อมานะครับปื้มก็จะมาพูดถึงระบบที่ตัว Elegant Smart ไม่มีแล้วก็ตัว Ultimate มีนะครับผมนั่นคือระบบแรกเลยนะ ระบบ ACC นะครับหรือว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go กรณีที่ระบบเนี่ยตรวจจับความเร็วและปรับความเร็วของรถให้เท่ากับคันหน้านะครับ เพื่อรักษาระยะห่างอัตโนมัติ จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะผมซึ่งออกตัวตามคันหน้าโดยอัตโนมัติเลยคันนี้ก็ในรุ่น Ultimate มีให้นะครับผมระบบนี้ก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมที่ทุกคนรู้กันนะ ตัวนี้ก็คือได้ครบเลย ส่วน Elegant Smart เนี่ยตัวนี้ไม่มีให้นะครับ ก็ถูกตัดระบบ ADAS ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น FCW นะครับหรือว่าตัว AEB นะ ตัวนี้ก็คือ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางเนี่ยในระยะเสี่ยงต่อการชนนะครับ ระบบตัวนี้เนี่ยจะทำงานทันทีเลย จะเตือนให้ผู้ขับขี่เนี่ยเหยียบเบรกหรือว่าหากไม่เหยียบเบรกเนี่ยระบบ AEB ก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ในรุ่น Ultimate มีแต่ว่า Elegant Smart ไม่มีนะครับผมต่อมาอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระบบ BSM หรือว่าระบบ Blind Spot นั่นเองนะครับผมเมื่อมีรถอยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณจุดอับสายตานะครับผม เรดาร์ท้ายรถเนี่ยจะตรวจจับสิ่งของนะครับ หรือว่าตรวจจับวัตถุ และส่งสัญญาณไฟค้างมาที่กระจกด้านข้างนะครับ หรือว่ากระจก ทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะ โดยสัญญาณเนี่ยจะกระพริบเมื่อเปิดไฟเลี้ยวเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะแช่ค้างไว้ให้ดู ว่าแบบมีรถเตือนอยู่ด้านข้างนะอะไรอย่างเงี้ยนะผม และรถที่วิ่งความเร็วตั้งแต่ 15 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยสามารถจับได้แล้วนะครับผมตัวนี้ระบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับใครที่ไม่มั่นใจในการเปลี่ยนเลนก็พยายามสังเกตไฟตรงนี้ไว้นะครับผมโอเค ต่อมานะครับผมระบบ RCTA ตัวนี้ก็คือสำคัญนะ บางทีแบบว่าเราเอาไปรถไปจอดในมุมอับ หรือว่าเอาหน้าเข้าไปเนี่ยเวลาถอยออกเนี่ยเรามองไม่เห็นรถด้านหลังใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าฟังก์ชันของ Ultimate ได้มาครบเลยก็คือในส่วนของ RCTA นะครับ ระบบช่วยเตือน ขณะถอยรถนะครับผมเมื่อมีรถวิ่งผ่านในจุดอับสายตาเนี่ยระบบจะส่งสัญญาณเตือน พร้อมไฟกระพริบนะครับ จากกระจกมองข้างนะ แต่ว่าระบบนี้นะครับไม่ได้ช่วยเบรกนะครับผมเป็นแค่เตือนให้เฉยๆนะครับ เราก็ดูกล้องหลังอ้างอิงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างเลยเนี่ยจะเป็นระบบในส่วนของ แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สำคัญนะครับ กรณีที่เราเผลอหลับในไปเนี่ยเวลารถออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนทันทีเลยในรุ่น Ultimate เนี่ยมีครบเลยนะครับส่วน Elegant Smart เนี่ยไม่มีให้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือตัวเนี้ยมันไม่ได้มีกล้อง ADAS อยู่ด้านบนเหมือนตัว Ultimate นะครับผมก็เลยจะตัดระบบฟังก์ชันความปลอดภัยนี้ออกไปก็คือ ราคาถูกกว่า 110,000 บาท แต่ไม่มีฟังก์ชันพวกนี้ แต่ตัวนี้ราคาแพงกว่า 110,000 บาท แต่ได้ฟังก์ชันแบบนี้ครบเลยนะครับผมแล้วก็แล้วแต่พี่จะเลือกกันนะว่าชอบแบบไหนนะครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมตามมา โอเคครับ ก็มาในส่วนของด้านหลังกันแล้วนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะ เหมือนเดิมครับคันสีขาวคันนี้ Ultimate 1,900ส่วนอันนี้ Elegant Smart 1,900เหมือนกัน ความแตกต่างไม่มีเลยนะครับ ด้านหลังคือเหมือนกันหมดเลยทั้งรูปลักษณ์ไฟเบรกหรือว่าจะเป็นพวกตัวอักษรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกคือเซ็นเซอร์รอบคันด้านหลังอีก 4 จุดมีเหมือนกันนะครับผมทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งก็คือได้สีเดียวกันเลยกับตัว Ultimate นะครับตัวนี้ ไฟถอยมีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ย ในส่วนของเสาอากาศ shark fin นะครับ ได้มาครบทั้งคู่เลยนะแล้วก็ราวหลังคาเหมือนกัน ติดรถมาเลยนะครับ ตรงนี้ ได้ครบทั้งสองรุ่นเลย เอาง่ายคือที่ปื้มบอกเนี่ยคือถ้าเราขับรุ่น Elegant Smart ไปเปลี่ยนล้อเนี่ย คนก็ดูไม่ออกแล้วว่าเราขับตัว Ultimate หรือเปล่านะครับผมก็ลองดูกันก่อนได้เลยนะครับ ความแตกต่างนี้แทบไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ ผมภายนอกดูไม่ออกจริงนะตัวนี้โอเคครับ ต่อมาก็จะให้มาดูในส่วนของฝาท้ายนะ ว่าเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนในรุ่น Elegant Smart นะครับ ตัวนี้ กดล็อกกดค้างไว้แป๊บนึง นี่ แล้วก็ Ultimate ได้เหมือนกันครับ กดปลดล็อกก่อน แล้วก็กดแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ได้มาทั้งคู่เลยนะครับผมเปิดปิดฝาท้ายด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ภายนอกโดยรวมแล้วไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับผมตามมา อีกจุดหนึ่งนะครับ ความแตกต่างในส่วนของภายในนะครับผมให้ดูก่อนภาพรวมนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาได้มาเหมือนกันนะครับผมจอขนาด 9 นิ้วได้มาเหมือนกันครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นแอร์ปรับออโต้นะครับผมแยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับผม ปื้มจะบอกเลยกันนะว่าจุดที่ไม่มีในรุ่น Elegant Smart เนี่ยคืออะไรบ้าง จุดแรกเลยนะครับผมเบาะไฟฟ้า แน่นอนครับว่าเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยของ Elegant Smart เนี่ยจะได้แค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมปรับได้ 8 ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบรางอยู่นะครับ ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะ ตัวนี้ยังใช้การกดหรือว่าใช้ระบบ manual อยู่นั่นเองนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับผมคือไฟ ambient light ข้างประตูหรือว่าไฟ dome light ตรงกลางรถนะครับ ตัว Elegant เนี่ยจะไม่มีมาให้นะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น มืดๆทึบๆแบบนี้เลยนะ ผมจะไม่มีไฟ ambient light ด้านในให้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ paddle shift นะครับผม ซึ่งตัว paddle shift เนี่ย Ultimate มีมาให้นะครับ แต่ว่า Elegant ไม่มีมาให้นะผมแต่ว่าเราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ก็คือเบิกศูนย์ใส่ได้เลยนะครับผม นี่ความแตกต่างภายในนะครับ บอกแล้วไงว่าตัวท็อปกับตัวรองเนี่ย แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะ และที่หายไปเนี่ยจะเป็นเรดาร์ของระบบ ADAS นะครับผมหลังกระจกมองหลังด้านบนนี้นะครับ ที่หายไปเลยนะ เพราะว่า Elegant เนี่ย ไม่มีระบบความปลอดภัยนี้เลยนะครับผม แต่ว่า Airbag เนี่ยได้ครบทั้ง 6 จุดเหมือนกันเลยนะครับผม ตอนที่ 2 ตอนที่1เรียบร้อยแล้วตอนที่1นะครับผมมาดูตอนที่2กันต่อ ตัวนี้เหมือนกันเลย ที่บอกไปไม่มี ambient light ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กตรงกลางมีให้นะครับผม fast charge 2จุดมีให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ ครบเลยนะครับ กับการใช้งานตัวนี้นะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปดูรุ่น Ultimate กันบ้างดีกว่า ว่าเวลาเปิดประตูแล้วจะเห็นไฟ Ambient Light กันไหมนะครับผมตามมาเลย เปิดกันเลยปั๊บ นี่ สังเกตเลยนะครับ นี่ Ambient Light ข้างประตูจะหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับ เพิ่มความหรูหราในห้องโดยสารมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ dome light จะอยู่ตรงที่เก็บแว่นด้านบนนะครับ ตรงนี้ จะมีไฟ dome light เล็กๆ เป็นสีขาวอ่อนๆนะครับผมสร้างบรรยากาศให้ดูโรแมนติกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนเรื่องพวงมาลัย multifunction ได้มาเหมือนกันนะครับ ผมเห็นไหมจอ 9 นิ้ว แล้วก็ Air Auto ได้มาเหมือนกันเลย หน้าปัดเรือนไมล์ได้มาเหมือนกันเลย แต่ที่ขาดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Paddle Shift นะครับผม ที่ Ultimate เนี่ยมี Paddle Shift มาให้นะครับ เวลาเราอยากจะ shift เกียร์ขึ้นลงนะครับ ผมก็จะสามารถทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่า Elegant Smart เนี่ยไม่มีไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่าเราก็ยังสามารถโยกเกียร์ได้อยู่นะ เพราะว่าเกียร์แบบเนี้ยเป็นแบบปรับได้ด้วยนะครับ ผมมัน manual ได้ด้วยนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยไว้สำหรับเร่งแซงโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนที่2นี่ Ambient Light ข้างประตูได้มาเหมือนกันเลยนะครับผมทั้ง 4 มุมเลยนะครับ ไม่ทราบว่าพี่จะเห็นกันหรือเปล่านะ ตัวนี้เห็นไหมปลั๊กมีเหมือนกันเลยนะครับผม fast charge 2จุดได้มาครบเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เป็นไงบ้างครับ สองรุ่นที่ดูกันแล้ว รู้สึกโอเคไหมว่าอยากได้รุ่นไหนมากกว่ากันนะครับผมระหว่างตัว Elegant Smart ที่ถูกตัดฟังก์ชันในส่วนของ ADAS ออกไปนะครับผมก็คือถูกกว่าประมาณ 110,000 บาทนะครับ ส่วนด้านขวามือตัวนี้นะครับผม Ultimate ตัวท็อปออปชันครบนะครับ ราคาแพงกว่ากัน 110,000 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือได้ระบบ ADAS ความปลอดภัยเข้ามาช่วยเหลือกันเต็มที่เลยนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าระบบเนี่ยก็แค่เป็นในส่วนของตัวช่วยความปลอดภัยระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ผมยังไงพี่ก็ขับรถไม่ประมาทกันด้วยนะครับ ผมลองไปตัดสินใจกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าชอบเป็นรุ่นไหนมากกว่ากันนะ ส่วนถ้าใครสนใจข้อเสนอดีเนี่ยก็สามารถทักมาที่เฟซปลื้มได้เลยนะครับผมปลื้มอีซูซุนะครับหรือว่า search ภาษาไทยขึ้นเลย เพจ Facebook นะครับอีซูซุเมโทรกับเซลปลื้มนะครับผมหรือว่าติดต่อมาที่ description ด้านล่างนะครับผมจะเป็นลิ้งไลน์แอดนะครับผมสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือว่า ด่วนเลยเนี่ยโทรมาเลยที่เบอร์ 098-858-7978 นะครับผมปลื้มอีซูซุยินดีรับใช้ทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ